พระอัญญาโกณฑัญญะคือพระสงฆ์องค์แรกของโลกในพระพุทธศาสนา พระอัญญาโกณฑัญญะท่านเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ ซึ่งประกอบด้วยพระอัญญาโกณฑัญญะและสหายอีก4ท่าน ที่ได้ติดตามพระพุทธเจ้าในการแสวงหาทางหลุดพ้นตั้งแต่ครั้งพระองค์ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระอัญญาโกณฑัญญะเดิมชื่อโกณฑัญญะ เป็นบุตรของพระมหาศาลผู้ร่ำรวย ท่านเกิดที่หมู่บ้านโทนวัตถุกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ ท่านได้ศึกษาตามธรรมเนียมของพราหมณ์จนแตกฉานในวิชาความรู้ ท่านได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน8พราหมณ์ที่ทำนายพระลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อตอนประสูติด้วย พราหมณ์7คนได้ทำนายชะตาเจ้าชายสิทธัตถะออกเป็น2ทางคือ ถ้าทรงเป็นฆราวาสก็จักได้เป็นพระจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าเสด็จออกผนวชจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพราหมณ์โกณฑัญญะกลับฟันธงว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะออกผนวชและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน และท่านโกณฑัญญะก็ตั้งใจว่าถ้าถึงตอนนั้นหากตนยังมีชีวิตอยู่ก็จะออกบวชตามเสด็จ ต่อมาเมื่อท่านโกณฑัญญะได้ทราบข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกผนวชแล้ว และกำลังบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่เพื่อหาทางหลุดพ้นตามความเชื่อของคนสมัยนั้น ก็ได้ชักชวนบุตรของพราหมณ์อื่นๆอีก4คนคือภัททิยวปะมหานามะและอัจฉิ รวมเป็น5คนออกบวชเป็นบรรพชิตเรียกว่าปัญญวัคคีย์ ติดตามไปเฝ้าอุปัฏฐากรับใช้เจ้าชายสิทธัตถะ เวลาผ่านไป6ปีเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งได้บำเพ็ญทุกขกิริยา จนร่างกายซูบผอมและหิวจนสลบไป เมื่อฟื้นขึ้นมา จึงได้ทรงเห็นว่าการทรมานร่างกายอย่างที่ทำอยู่ไม่น่าใช่หนทางไปสู่การตรัสรู้เป็นแน่ จึงได้ตัดสินใจเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยากลับมาเสวยพระกรยาหารดังเดิม พวกปัญญวัคคีย์เห็นดังนั้นก็คิดว่าพระองค์ทรงท้อแท้ต่อการบำเพ็ญอันเข้มงวดเป็นแน่ จึงหมดความเลื่อมใสพากันทิ้งพระองค์หนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤทายะวันเมืองพาราณสี ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้และทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่7สัปดาห์ ก็ได้ตัดสินใจเสด็จไปโปรดปัญญวัคคีย์ณป่าอิสิปตนมฤทายวัน ตอนแรกพวกปัญญวัคคีย์ก็แสดงความกระด้างกระเดื่องต่อพระพุทธเจ้า ด้วยคิดว่าพระพุทธเจ้ามาหาเพราะอยากจะหาผู้อุปัฏฐาก เมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็ยังไม่เชื่อ จนพระองค์ต้องตรัสเตือนว่าพระองค์ไม่เคยกล่าวว่าพระองค์บรรลุธรรมเช่นนี้มาก่อน พวกปัญญวัคคีย์จึงระลึกได้ว่าไม่เคยตรัสมาก่อนจริงๆ จึงยอมฟังพระองค์แสดงธรรม พระองค์ทรงแสดงธรรมที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตร คือการเดินทางสายกลาง ไม่ควรประพฤติสุดโต่งสองอย่างคือ การหมกมุ่นมัวเมาในกามสุขและการทรมานตัวให้ลำบาก แต่ให้เดินตามสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทา คือการปฏิบัติที่ไม่ตึงหรือหย่อนเกินไป เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงสรุปด้วยอริยสัจสี่ การแสดงธรรมครั้งนี้คือปฐมเทศนา เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบแล้ว โกณฑัญญะได้เห็นแจ้งในหลักธรรมที่ทรงแสดงโปรด ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่าท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานออกมาว่าอัญญาสิวตโพโกณฑัญโญ แปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้ว ท่านจึงได้ชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ จากนั้นท่านโกณฑัญญะได้ทูลขอบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เป็นการบวชโดยตรงที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระภิกษุองค์แรกของโลกในพระพุทธศาสนา พระอัญญาโกณฑัญญะก็เป็นหนึ่งในพระธรรมทูตรุ่นแรกที่ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะ คือมีความเลิศหรือมีความรู้ความสามารถพิเศษเป็นรัตตัญญู คือรู้ราตรีนานหมายความว่าเป็นพระผู้ที่มีประสบการณ์มาก ได้พบเรื่องราวต่างๆมามาก สามารถให้คำแนะนำและเป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นได้ ท่านได้อยู่จำพรรษาในป่าหิมพานต์บริเวณใกล้สฉัตรทันตะเป็นเวลานาน 12 ปี วันที่ท่านจะนิพพานท่านพิจารณาอายุสังขารแล้ว ได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อกราบทูลลานิพพาน ครั้นพระพุทธองค์ประทานอนุญาตแล้ว ท่านเดินทางกลับยังป่าหิมพานต์และนิพพานในบรรณศาลาที่พักริมสฉัตรทันตนั้น